ทาง อย่าได้ไปคุยกับมันเฉยนะลูกนะ เธอต้องไปสร้างวัฒนธรรมด้วย เอาจริงๆนะแล้วเธอลองอ่านไม่ต้องอะไรลูกไปพิสูจน์ตัวเองสัก7 วัน เรื่องการอ่านประวัติศาสตร์สำคัญอาจจะเพราะที่เป็นภาษาไทย แล้วเธอจะรู้เลยว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเราจะคิดเป็น และเธอจะสร้างงานเป็น เธอจะบริหารชีวิตเป็น ตรงนั้นก็ติดนิสัยมานะถ้าจะรู้สึกว่าคนสำคัญต้องอ่าน แม้แต่งานศพข้อเขียนก็ไม่ได้อ่านแล้วลูกไอ้ข้อเขียนที่เขาไว้ในงานศพวิชาการไอ้ตัวอย่างคนคนนี้รวยได้ยังไง พระครับอาจารย์ครับคุณประชัยเนี่ยเขารวยมากไหม เห็นเขาใส่แหวนเพชรเท่าหัวพระใช่ นาฬิกาโรเล็กไม่พอยังต้องฝังเพชรอีก เป็นเรือนทองยังต้องฝังเพชรอีกอ่ะ โอ้ยท่าน ผมไม่ได้สนใจ how many นะ ว่าเขามีสมบัติเท่าไหร่ และผมไม่เคยสนใจ how much ว่าเขารวยเท่าไหร่ แต่ที่ผมคุยกับเขาเป็นบอกเป็นหนึ่งผมกำลังแก้ไขปัญหาธุรกิจครับ ไม่ได้แก้ทางพระนะ แก้ด้วยมุมมองอีกแบบหนึ่งการชี้ทางออก สองผมสนใจ how to ครับ ว่าเขาก่อตั้งบริษัทน้ำมันได้ยังไงก่อตั้งปูนได้ยังไงจึงมาเป็นยักษ์ใหญ่ โดยที่ว่าเป็นเอกชน how to เป็นเรื่องสำคัญและสนใจความคิดและวิถีชีวิตเขาในการต่อสู้ และมันก็จะติดตัวผมมาและมันจะไม่มีวันหายไปจากตัวผม แล้วสนใจอะไรเรื่องเงิน แล้วสนใจทรัพย์สมบัติคนอื่นให้ก็ไม่เอา เดี๋ยวทำท่านเดี๋ยวมันมาถวายแสนผมไม่เอามีป่าหากินเอง แล้วฉันขายรถได้ในกำไรของแสนเอามันก็เรื่องของคุณ เอามาทำไมเราเป็นสาวแก่เดี๋ยวก็มาครอบงำเราเทคโอเวอร์เรา สาวแก่ไม่ได้อารมณ์มันฉุนเฉียว แล้วพระอย่างเรามันของสงฆ์ไม่ใช่ของ มันไม่ใช่เป็นพับลิกลูก มันเป็นของส่วนรวมไม่ใช่ของส่วนตัว อีนี่มันจะครอบงำเรา ไม่วิชามาหากินเมื่อไหร่ก็ได้บอกโถเงินแสนเนี่ยจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่วันนี้คงไม่ได้ แต่ว่าอีก15 ปีต้องได้เพราะเธอเจริญก้าวหน้าขึ้นยังไงเงินแสนเรื่องเล็กหวังอีกนู่น พอรวยๆแล้วนะเธอบอกตรงนะ น้าประจำผมไม่ได้ผมเป็น สภานักศึกษาตอนนั้นไปประชุม ที่นั่นที่นี่ ซึ่งตอนนั้นน้าอายุ80 กว่าแล้ว ก็คงเป็นสังฆราชไปแล้วอาจจะเข้าพบกันยากหน่อยนะลูก รู้จักมันรู้จักตอนนี้นะ ทำอะไรก็ตามตอนนี้ลูกนะเดี๋ยวเป็นสังฆราชไปแล้วมัน ถึงเวลานั้นก็ขี้เบียร์ขี้เหล้าแล้วลูก เพราะฉะนั้นการสร้างวัฒนธรรมลูกนะแต่ว่าอยากจะบอกว่าเริ่มจากตัวเราก่อน เริ่มที่ตัวกลัวที่ใจแก้ไขที่เราภาวนาไปเริ่มที่ตัวกลัวที่ใจแก้ไขที่เรา เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายในการศึกษาและการบัญชีนะความละไม่ใฝ่หากามารมณ์ เธอจะรณรงค์อย่างไรการมาศึกษาไม่ให้รุ่นพี่เนี่ย มันคิดจะฟันรุ่นน้อง ในรุ่นที่เนี่ยเป็นรุ่นพี่เนี่ยเวลารับรุ่นน้องเนี่ยเคยคิดจะฟันไหมไม่รู้ ต้องมีสันดานอย่างนี้บ้าง อีนั่นถูกตากูจังเลย มึงอย่าให้นี่กูขอนะ เพราะในสภาพนักศึกษาทำอย่างไรนะจะสร้างวัฒนธรรมไม่ละไม่ละลูกไม่สออะไร เดี๋ยวไม่ใฝ่ใจในการอารมณ์ ทำยังไงเพราะนักศึกษาเมืองไทยเนี่ยแปลกต้องมีคู่กันต้องไปกิ๊กกันนะ ใหม่ๆก็กุ๊กกิ๊กนานก็กิ๊กก๊อก เลิกกันก็ไปกิ๊กกับใบต่อนะมันเรื่องอะไรลูก มันเป็นวัฒนธรรมใหม่เลยลูก เอาก็ต่างประเทศเคยไปต่างประเทศ ต่างประเทศมันมีจุกนะข้างถนนไหมอาจารย์ไม่มี ที่บอกว่าอะไรเดนมาร์กอะที่ว่าเป็นแหล่งหนังโป๊มาถึงบ้านเราอะดูนะก็ไปเคยดูแล้ว เขาว่าแหล่งมากที่สุดเป็นเดนมาร์กหนังที่มันทะลักมา เขาว่าอย่างนั้น ก็ไปซื้อมาดูแล้วลูก แต่ญี่ปุ่นเนี่ยร้องดังมาก ไม่ใช่ มันมาเที่ยววัดหมาเห่าแล้วมันร้องหมาก็แย่งเที่ยวมันร้อง คิดอะไรอ่ะคิดอะไร จะว่าเนี่ย ทะลึ่งเป็นพระเป็นเจ้า ไม่เคยดูไม่เคยซื้อมาดูลูก ยึดของเนรมา เนรมันวุฒิภาวะไม่ถึงเสือกไปดูบอกจะบ้า แล้วแม่เปิดสดังเชียวอีควาย ตีหนึ่งตีสองไม่ใช่ แล้วมึงจะไปดูทำไมเนน ดูให้มันผิดศีลแล้วไม่มีโอกาสใช้เอามาที่ก่อน ไม่มีจิตใจที่จะแยกแยะดีชั่ว ยึดมาให้หมดมีร้อยกว่าแผ่นก็ ทิ้งหมดแล้วไปดูทำไมก็เรามันไปดูทำไมกระตุ้นทำไมลูก กระตุ้นทำไมอ่ะถ้ามันทนไม่ไหวก็ดูลูกขึ้นต้นมะพร้าวแล้วปล่อยประคองแล้วปล่อย อ้าตีแล้วปล่อยลงมาแล้วแรก รับรองหายอยากทุกคนลง ผู้ชายผู้หญิงอะ ถามทำไมขึ้นมะพร้าวทนไม่ไหวอาจารย์อาจารย์ต้องปลูกมะพร้าวเยอะๆ ให้ปลูกมะพร้าวเยอะๆถ้าทนไม่ไหวมันขึ้นมะพร้าวแล้วพอขึ้นไปถึงยอดแล้วก็อ้าตีลงมันจะลุกตรงนี้ แล้วจะสบาย เป็นการผ่อนคลายที่ดีมากลูกนะ มันจะมาหาผัวหาเมียไปตั้งสร้างวัฒนธรรมมาด้วยแล้วว่าเป็นรุ่นพี่ในการรับใหม่อ้าวพี่พี่ทั้งหลายน้องๆทั้งหลายพี่กับน้องคือพี่กับน้อง น้องจะมาหวังแล้วจะสนิทกับพี่ พวกกลุ่มมันจริงๆก็เป็นพี่น้องกันเรามาอยู่ด้วยกันนะอย่าให้มีเรื่องเพศสัมพันธ์เกิดขึ้น รักษาเนื้อรักษาตัวอาจจะกลายเป็นตราบาป ทำอะไรไม่ดีวันนี้นะ ไปท้องไปไส้เข้าปัญหาเยอะและจำไว้ว่าเมื่อเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นสมองส่วนที่จะเรียนนี้จะหายไป 85% รวมแล้วทั้งความจำเป็นกิจวัตรประจำวันฐานะทางการใช้จ่ายนะรวมแล้วนะถ้ามีความรัก 75% 75แต่ถ้าเสียตัวด้วย 99% จากวันนั้นมาเธอจะไม่มีโอกาสเรียนเก่ง หนึ่ง ความต้องการ สองความอยากเที่ยวสามผู้หญิงผู้ชายทิ้งมันจะกวนใจกันตลอด นี่เห็นมากตาก็เจอมากตัวด้วยลูก แค่เป็นเนรมีแฟนนี่นะสมองที่จะจำหนังสือเนี่ยหายไป 60% แล้วอกหักปุ๊บเนี่ยตกประโยค 6ยังไม่ เลยเลิกสอบตั้งปีนั้น อีเด็กมหาพุทธาราม เดินผ่านมาทุกวัน นั่นจะเล่า8 ปี พอไปเรียนสวนดุสิตแกนี่แหละ ตอนนั้นฉันเกลียดสวนดุสิตตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลย พอเรียนสวนดุสิตปุ๊บนะก็ไปเจอผู้ชาย2 ปีไปแล้ว7 วันเนี่ยกินน้ำมันยังแข็ง อยู่ได้7 วันไม่กินข้าวหน้าดำเป็นผี ตกไปอยู่6แล้วไปดันอกหักตอนใกล้จะสอบบาลี ตกเลย มันนึก นี่ชีวิตเราเนี่ย จึงได้บอกหลานว่าอย่า ใครมาจีบก็ 30% คุยกันไปก่อนหน้าไม่มีอะไรจริงจังหรอก ถ้ามันตามได้ก็นะหนึ่งก็เวลาไปหามันก็จะไปแปรงฟันที่ แล้วซื้อไข่ต้มไปนะเอาเมกกี้หยอดเอาพริกใส่แล้วเคี้ยว เคี้ยวแล้วอมๆไป แล้วทำไหลๆวะ อมเขย่าเขย่าไป ถ้ามันจะจุกปากเอาเลย ผู้ชายไม่เอาแล้วถ้าเราโสโครกไม่เอาแล้วผู้ชายจริงนะ ไม่เอาแล้วลงก็ต้องแปรงฟันนั่งฟักกีตาบ้างกินอะไรไม่ดังจับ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  แล้วเป็นมันชวนไปนั่งไหนก็กินแล้วก็แบบ หูเฉียดหน้ามาดู มันจะไม่เลิกตามเพราะเวลามันเดินชวนไปไหนก็เดินไปผายลมไปมันไม่เอาผู้ชาย ผู้หญิงหาแล้วว่าตบดังเนี่ย มันหมดทัศนคติเพราะมันไปแล้วก็สบายแล้ว แล้วมันจะบอกอย่านะอีนั่ โอ้โหมันไม่ให้มันตกมาเกิดเลยนะ ไม่มีใครยุ่งกับเรา วิธีการกำจัดผู้ชายไม่ยากไอเราเสือกไปทำสวยเองนั่นแหละแล้วมันแสเองไปว่าคนอื่นหาเรื่องในชีวิตตัวเองลูกผู้